ทุกคืน ล้านคนของผู้สูงอายุทั่วโลกตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดตะคริวที่ขาอย่างทน ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกหมดแรงและเหนื่อยล้าหากผมบอกคุณว่าการเปลี่ยนแปลงในอาหารที่คุณทานสามารถยุติการรบกวน อันเจ็บปวดเหล่านี้ได้และช่วยให้คืนที่หลับได้สบายกลับมารวมทั้งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นล่ะ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะเผยถึงอาหาร 3 ชนิดที่ดีที่สุด ที่สามารถช่วยลดอาการตะคริวที่ขาเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อ และทำให้คุณใช้ชีวิตได้โดยปราศจากความเจ็บปวดอย่าปล่อยให้ค่ำคืนที่นอนไม่หลับผ่านไปอีกครั้งอ่านต่อ ไปเพื่อค้นพบอาหารที่ทรงพลังที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ติดตามต่อไป เพราะซุปเปอร์ฟู้ดที่ผมจะพูดถึงในวันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่ร่างกายของคุณตอบสนองต่ออาการตะคริวที่กล้ามเนื้อ และสำคัญที่สุด ช่วยเสริมสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และมีสุขภาพดีขึ้นไม่ว่าคุณจะประสบกับอาการตะคริวที่ขาบ่อยๆ หรือ แค่กำลังมองหาวิธีเพิ่มความคล่องตัวและสุขภาพกล้ามเนื้อ โดยรวมเคล็ดลับเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการมันไม่ใช่แค่การลดความไม่สบาย แต่มันคือการส่งเสริมสุขภาพระยะยาว นี่รองรับกิจกรรมในชีวิตประจำวันของคุณเชื่อผมเถอะการรวมอาหารเหล่านี้ ในอาหารของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณเคลื่อนไหว และรู้สึกในทุกวันได้ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงข้อมูลที่มีค่าผมอยากรู้ว่าคุณดูจากที่ไหนในวันนี้ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และบอกผมหน่อยครับ นอกจากนี้อย่าลังเลที่จะถามคำถามหรือแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับตะคริวกล้ามเนื้อหรือสุขภาพขาของคุณ คุณไม่ต้องเผชิญกับเรื่องนี้คนเดียว และผมยินดีที่จะได้ยินประสบการณ์ของคุณ นอกจากนี้หากคุณยังไม่ได้ทำอย่าลืมสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนคุณจะไม่อยากพลาดเคล็ดลับด้านสุขภาพที่จะช่วยคุณให้ดีขึ้นในทุกๆวันที่จะมาถึง ตอนนี้มาเริ่มกันเลยซุปเปอร์ฟู้ดที่ผมจะแนะนำในวันนี้สามารถช่วยบรรเทาตะคริวที่ขาและสนับสนุนการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณมีสารอาหารที่จำเป็นในการรักษาความแข็งแรงและความยืดหยุ่นอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยบรรเทาตะคริว พวกมันยังส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อโดยรวมช่วยป้องกันความไม่สบายในอนาคตและยังช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นด้วย ดังนั้นเตรียมปากกาและสมุดบันทึกให้พร้อมเพื่อเรียนรู้วิธีการปรับปรุงสุขภาพกล้ามเนื้อของคุณด้วยการเปลี่ยนแปลงอาหารเพียงไม่กี่อย่างร่างกายของคุณจะขอบคุณ ไข่ซุปเปอร์ฟู้ดสำหรับกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาดูกันที่หนึ่งในอาหารที่มีสารอาหารแน่นที่สุด และเข้าถึงได้ง่าย ไข่แม้ว่าไข่จะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของโปรตีนที่สูงแต่ไข่ให้มากกว่านั้นมากสำหรับผู้สูงอายุไข่มีประโยชน์หลายประการ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเรามีอายุมากขึ้น อาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของตะคริวที่ขาอาจกลายเป็นปัญหาสำคัญเมื่อเราแก่ขึ้น เมื่ออายุเพิ่มขึ้นกล้ามเนื้อของเราจะอ่อนแอลง ซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่าซาโคเพเนียทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเกิดตะคริวและอาการเมื่อยล้าโดยทั่วไปอย่างไรก็ตามไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่ครบถ้วนยอดเยี่ยม ซึ่งสำคัญในการซ่อมแซมและรักษากล้ามเนื้อไข่ขนาดใหญ่1ฟองมีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ 6 กรัม ซึ่งมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้ง 9 ชนิดที่ต้องการสำหรับสุขภาพกล้ามเนื้อการทานไข่ในอาหารของคุณจะช่วยสนับสนุนความแข็งแรงและ พักความทนทานของกล้ามเนื้อ และลดโอกาสที่ตะคริวจะมารบกวนกิจกรรมประจำวันของคุณ แต่ไม่เพียงแค่นั้น ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญสำหรับการดูดซึมแคลเซียม และการทำงานโดยรวมของกล้ามเนื้อ เนื่องจากผู้สูงอายุมักขาดวิตามินดีเนื่องจากการได้รับแสงแดดที่น้อยลง สิ่งนี้อาจทำให้เกิดความอ่อนแอของกล้ามเนื้อ และตะคริวที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งอาการปวดที่เรื้อรังการวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินดีต่ำมักมีโอกาสเกิดตะคริวที่ขามากขึ้น และตะคริวเหล่านั้นก็อาจรุนแรงขึ้นด้วย ไข่แดงเป็นแหล่งธรรมชาติของวิตามินดี โดยให้วิตามินดีประมาณ 40 IU ต่อฟองแม้ว่าการสัมผัสแสงแดด จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการสร้างวิตามินดีแต่ผู้สูงอายุอาจพบว่ามันยากที่จะใช้เวลาอยู่กลางแจ้งเพียงพอทำให้แหล่งอาหารเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดขอแนะนำให้ผู้สูงอายุได้รับวิตามินดี 800-1,000 IU ต่อวันคุณสามารถเพิ่มการรับประทานวิตามินดี โดยการทานไข่ร่วมกับผลิตภัณฑ์นมที่เสริมวิตามินดีเช่นนมและโยเกิร์ต หรือการทานปลาที่มีไขมันเช่น แซลมอน นอกจากนี้ไข่ยังเป็นแหล่งของวิตามิน B12 ซึ่งสำคัญต่อสุขภาพของเส้นประสาทการขาดวิตามิน B12 พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ เนื่องจากการผลิตกรดในกระเพาะอาหารลดลงและข้อจำกัด ในการรับประทานอาหารการขาดวิตามิน B12 อาจทำให้เกิดอาการเกร็งกล้ามเนื้อและตะคริวโชคดีที่ไข่เป็นแหล่งของวิตามิน B12 ที่ย่อยง่ายทำให้มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสุขภาพโดยรวม 2. กล้วยพลังงานจากโพแทสเซียม ต่อไปเรามีกล้วยหนึ่งในแหล่งโพแทสเซียมธรรมชาติที่ดีที่สุด โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุสำคัญ ที่มีบทบาท ในการหดตัวของกล้ามเนื้ออาการส่งสัญญาณประสาทและการรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกายเมื่อระดับโพแทสเซียมลดลงอาจทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะโพแทสเซียมต่ำ ไฮโปคลีเมีย ซึ่งเพิ่มโอกาสในการเกิดตะคริวกล้ามเนื้อนาโชคดีที่กล้วยเป็นวิธีที่ดีในการช่วยป้องกันปัญหานี้ ทำไมกล้วยถึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันตะคริว กล้วยขนาดกลาง1ลูกมีโพแทสเซียมประมาณ 420 มิลลิกรัม ซึ่งคิดเป็นประมาณ 12% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันโดยการทานกล้วยในอาหารประจำวันคุณสามารถรักษาระดับโพแทสเซียม ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และลดความเสี่ยงจากตะคริวได้โพแทสเซียมมีหน้าที่ในการควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อและการสื่อสารของประสาท ซึ่งทั้งสองอย่างมีความสำคัญในการป้องกันการหดเกร็งและตะคริวสำหรับผู้สูงอายุกล้วยเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะเพราะช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายลดความเสี่ยงจากการขาดน้ำที่ทำให้เกิดตะคริวกล้ามเนื้อได้ แต่กล้วยช่วยกับตะคริวขากลางคืนได้ไหม แน่นอน ตะคริวขากลางคืนตะคริวที่เจ็บปวด ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกลางดึก มักเกิดจากความไม่สมดุลของอิเล็กโทรไลต์การขาดน้ำ หรือการหมุนเวียนเลือดไม่ดีกล้วยมีโพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสองตัวที่สามารถช่วยเติมเต็มอิเล็กโทรไลต์และส่งเสริมการคลายกล้ามเนื้อการทานกล้วยก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงสามารถบรรเทาความตึงของกล้ามเนื้อลดความรุนแรงของตะคริวและปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับโดยรวมได้ นอกจากโพแทสเซียมแล้วกล้วยยังมีแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญยออีกตัวหนึ่งสำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อแมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและสนับสนุนการทำงานของประสาททำให้กล้วยเป็นอาหารเสริมที่ดีในการดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อผู้สูงอายุหลายคนขาดแมกนีเซียมซึ่งอาจทำให้เกิดตะคริวกล้ามเนื้อได้การเพิ่มกล้วยในอาหารของคุณพร้อมกับอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงอื่นๆเช่นผักใบเขียวและถั่วสามารถช่วยบรรเทาตะคริวได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้วยยังมีวิตามิน B6 ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพประสาทและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อวิตามิน B6 ช่วยควบคุมสารสื่อประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลดการอักเสบ และเร่งการฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายผู้สูงอายุที่ขาดวิตามิน B6 อาจพบว่ามีตะคริวกล้ามเนื้อบ่อยขึ้นเนื่องจากการทำงานนอนที่ผิดปกติของประสาทการทานกล้วยเป็นประจำสามารถช่วยเติมเต็มระดับวิตามิน B6 ให้กับร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ข้างล่างเพื่อบอกให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา 3. ถั่วและเมล็ดพืชเสริมแมกนีเซียมและโปรตีน อาหารซุปเปอร์ฟู้ดที่ 3 ในรายการของเราคือถั่วและเมล็ดพืช อาหารขนาดเล็ก ที่มีพลังอย่างเหลือเชื่อและเต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญเช่นแมกนีเซียมโพแทสเซียมโปรตีนและไขมันที่ดีซึ่งทั้งหมดนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อและป้องกันตะคริวอาหารเหล่านี้อาจมีขนาดเล็กแต่ประโยชน์ที่ได้รับกลับใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ ทำไมถั่วและเมล็ดพืชถึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันตะคริว แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่สุดในการคลายกล้ามเนื้อ และการทำงานของประสาทมันช่วยควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อหดและผ่อนคลายได้อย่างราบรื่นซึ่งช่วยป้องกันการเกิดตะคริวน่าเสียดายที่ผู้สูงอายุหลายคนขาดแมกนีเซียมซึ่งเพิ่มโอกาสในการเกิดตะคริวที่ขาโชคดีที่ถั่วและเมล็ดพืชมีแหล่งแมกนีเซียมที่อุดมสมบูรณ์ตัวอย่างเช่นเมล็ดฟักทอง1 ออนซ์มีแมกนีเซียมถึง 168 มิลลิกรัมซึ่งคิดเป็น 40% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันถั่วต่างๆเช่น อัลมอนด์พิสตาชิโอและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังให้แมกนีเซียมและโพแทสเซียมในปริมาณมาก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดตะคริวได้ นอกจากแมกนีเซียมแล้วถั่วและเมล็ดพืชยังมีโปรตีน อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญสำหรับสุขภาพกล้ามเนื้อโปรตีน มีความสำคัญในการซ่อมแซม และการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ ซึ่งช่วยรักษาความแข็งแรงและการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น การเพิ่มถั่วหรือเมล็ดพืชในมื้ออาหารประจำวัน เป็นวิธีง่ายๆในการเพิ่มระดับแมกนีเซียม และโปรตีนส่งเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อ และลดการเกิดตะคริว เมื่อพูดถึงขนาดการทานสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ถั่วและเมล็ดพืชมีแคลอรี่สูง ดังนั้นการทานในปริมาณที่พอเหมาะจึงเป็นสิ่งสำคัญ ปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุคือประมาณ 1 ออนซ์หรือประมาณ 20 เม็ดอัลมอนด์หรือ 2 ช้อนโต๊ะของเมล็ดพืชการเพิ่มถั่วและเมล็ดพืชในมื้ออาหาร โดยเฉพาะในมื้อเย็นหรือหลังการออกกำลังกาย สามารถช่วยเสริมการฟื้นฟูกล้ามเนื้อลดการอักเสบ และป้องกันการเกิดตะคริว ทำให้เป็นอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมในการรับประทาน ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในการเดินทางเพื่อสุขภาพกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับซุปเปอร์ฟู้ดที่ทรงพลังบ้างแล้ว จากความสำคัญของแมกนีเซียม และโพแทสเซียมไปจนถึงประโยชน์ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อของไข่กล้วยและตอนนี้ถั่วและเมล็ดพืช แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณประทับใจ และคุณวางแผนที่จะนำสิ่งนั้นไปใช้ในกิจวัตรประจำวันของคุณอย่างไร เราอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณดังนั้นโปรดคอมเมนต์ข้างล่างและแบ่งปันการปฏิบัติใหม่ที่คุณจะเริ่มทำวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ข้างล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับเนื้อหาที่มีค่าเพิ่มเติม เรารอคอยที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีและแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้ว เจอกันในวิดีโอต่อไป